ผมว่าถ้าเราย้อนไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเล็กน้อยนะครับก็มีการพบปะพูดคุยระหว่างผู้บัญชาการทหารบกของไทยกับกัมพูชาแล้วเราก็ออกข้อสรุปมา3ข้อเพื่อลดความตึงเครียดใช่ไหมครับในกรณีช่องบกหรืออาณาบริเวณข้างเคียง แต่ว่าวันรุ่งขึ้นปั๊บเนี่ยทางกัมพูชาเพิ่มข้อ4เข้ามานะครับซึ่งเป็นข้อ4ในก็เป็นลักษณะที่กัมพูชาจะไม่ถอนทหารอะไรออกจากพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยในกรอบ
อืม
MOU 43 อะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้ววันนี้ก็เจออีกใช่ไหมครับวันสองวันนี้ก็เจออีกตามที่คุณวงพันธ์ได้รายงานไปว่าเราแถลงสรุปมาแบบนึงแต่มันไม่เหมือนซะทีเดียวกับทางของกัมพูชา
ครับ
นั่นแสดงว่ามันมีปัญหาบางอย่างและหนึ่งก็คือว่าตกลงใคร บิดเบือนข้อสรุปกันแน่ใช่ไหมครับก็ต้องจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรปล่อยผ่านเหมือนกันนะครับการที่แถลงไม่ตรงกันหรือว่า กัมพูชามีแถลงกับเราอันนึงแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เพิ่มอะไรมาอีกแบบนึงอะไรทำนองเนี้ยซึ่งมันก็ต้องการเจรจามันต้องมีความคงเส้นคงวาเพื่อลดความขัดแย้งและความเข้าใจผิดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนี่เป็นปัญหาเหมือนกันซึ่งอาจจะเป็นสไตล์ ในการเจรจาตกลงของทางกัมพูชาก็ได้เพราะว่าถ้าเราไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้าหรือเหตุการณ์อื่นๆเนี่ย นะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ
อืม ครับก็คือคุยมาแล้วผลออกมาไม่ตรงกันแบบนี้นะครับอาจารย์อย่างถ้าเราย้อนไปมองกรณีช่องบกที่เกิดการปะทะกันในตอนนั้นซึ่งจริงอันนี้ก็แต่ละฝ่ายก็พูดไม่ตรงกันเยอะเหมือนกันอาจารย์ก็จะมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงอะไรจริงบ้างอะไรไม่จริงบ้างนะครับเท่าที่เรารู้ตอนนี้อาจารย์มีอะไรที่แบบเรา
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
มีอะไรที่เรารู้แล้วบ้างว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าอะไรที่เรายังสรุปไม่ได้บ้างครับตอนนี้
ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยที่มันสรุปได้ก็คือว่า
อืม
ในกรอบ MOU
ครับ
43 นะครับ ที่ กำหนดเขตพื้นที่ว่า ให้แต่ละฝ่ายห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้างที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศอันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลง แนวอาณาเขตนะครับ ก็ปรากฏว่ากัมพูชาได้สร้างคูเล็ตหรือคูติดต่อนะครับก็เป็นสิ่งปลูกสร้างในแง่ของยุทธวิธีทางการทหารความยาว 650 เมตรนะครับซึ่งถ้าเข้ามาในพื้นที่ที่มันเป็น เขตปลอดมนุษย์เป็นเขตปลอดทหารหรือที่เรียกว่า no man land อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
มาวันนี้พิสูจน์ได้ชัดแล้วว่า กัมพูชาละเมิด
ครับ
ใช่ไหมครับละเมิดกรอบ MOU 43 เนี่ยซึ่งวางข้อปฏิบัติตรงนี้เอาไว้เพราะ กัมพูชามีการถอยทหารออกไปแล้วก็นำดินมาฝังกลบ
อืม
นะครับคูเล็ตที่เขาขุดล่องลึกมาเนี่ยก็กลบเรียบร้อยหมด ถ้าไม่ผิดแล้วจะมากลบทำไม นะครับแสดงว่าโอเค อันนี้กัมพูชาก็มีจุดอ่อนและจุดหนึ่งใช่ไหมครับหรือ ถ้าตรงนี้จะไม่ใช่ no man land หรือจะอะไรก็ตามแต่เป็นแผ่นดินไทย
ครับ
นะครับแต่กัมพูชาเข้ามาสร้างคูเล็ตคูติดต่อกัมพูชาก็ผิดอีกนะครับในฐานะละเมิดอธิปไตยราชอาณาจักรไทยดังนั้นสิ่งตรงนี้ชัดเจนนะแล้วกัมพูชาก็ควรจะสรุปหรือแก้ต่างข้อกล่าวหานี้ด้วยใน วงคุยนะครับอย่างเช่น JBC หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับกัมพูชาควรจะต้องทำจุดนี้ให้ชัดเจนหรืออาจจะตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วเอานะครับอะไรล่ะครับฝ่ายที่3เนี่ยนะครับก็เข้ามาร่วมสังเกตการหรือร่วมอำนวยความสะดวกก็ได้ถ้าอยากจะให้แต่ละฝ่ายสบายใจอะไรทำนองเนี้ยนะครับแต่ดังนั้นสรุปแล้วก็คือว่าไอ้ข้อเท็จจริงตรงนี้มันเริ่มผุดออกมาแล้วเป็นสิ่งที่ถ้าเราไปดูการตอบโต้ของกัมพูชาก่อนหน้ากัมพูชาจะข้ามเรื่องเหล่านี้ไปเลยคือข้ามเรื่อง MOU 13 ข้ามเรื่องคูเลตใช่ไหมครับแล้วกัมพูชาก็บอกว่า
อืม
เขาถูกลุกลานเพราะทหารแล้วเขาเสียชีวิตนะครับทหารไทยลุกลานดินแดนก่อนนะครับแล้วก็นะครับจับเรื่องร้อยเรียงกันขึ้นมาแล้วก็
ครับอืม
ยื่นสู่ศาลโลกอะไรทำนองนี้
ครับ
ซึ่งสำหรับประเทศไทยเราก็ต้องยืนพื้นว่าให้ใช้กลไกอย่างอดทนอดกลั้นของ JBC หรือกลไกอื่นๆที่สัมพันธ์กันนะครับแล้วควรจะมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงหรือทำประเด็นให้ชัดเฉพาะกรณีช่องบกที่เกิดเหตุตรงนี้ให้ชัดเจน
ครับอืม ครับอาจารย์อย่างพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีคำที่อาจารย์พูดก่อนหน้านี้ว่า no man's land นะครับอาจารย์ซึ่งจริงๆคำนี้ก็เป็นที่ถกเถียงอย่างก่อนหน้านี้ตอนที่เหตุการณ์เกิดใหม่ๆครับคุณทักษิณก็บอกว่า อาจจะทำให้พื้นที่บางส่วนเป็น no man's land ซึ่งพอพูดออกมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับตกเป็นประเด็นในเรื่องนี้นะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ no man's land มันไม่มีนะครับเป็นพื้นที่ของนู่นของนี่นะครับ ตกลงแล้วไอ้เรื่องนี้อาจารย์ความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็อาจจะชวนอาจารย์ย้อนกลับไปถึงว่าไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมมรกตที่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ยอาจารย์ที่มาที่ไปมันคืออะไรครับ
คือ ผมพูดในแง่นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องของเขตแดนวิทยานะครับหรือว่าเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เขาเคยทำงานภาคสนามแล้วเขียนงานวิชาการเกี่ยวกับ
ครับ
เขตแดนระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเขตแดนไทยพม่านะครับ
ครับ
ก็ เวลาทบทวนวรรณกรรมหรือดู key concept สำคัญเนี่ยเราจะพบคำนี้หมดนะครับ No Man Land เนี่ยเราจะพบคำนี้หมด
อืมครับ
มันก็คือว่าบริเวณที่มี การอ้างกรรมสิทธิ์เขตแดนที่ไม่ชัดเจนระหว่างคู่พิพาททั้งสองฝ่าย นะครับหรือการปักปันปักหลักเขตแดนมันทำไม่ชัดทำได้ยากลำบากนะครับก็ใช้วิธีให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปลอดมนุษย์
ครับ
ปลอดการตั้งถิ่นฐานมนุษย์ไม่ควรห้ามเข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศนะครับหรือหลักดินแดนอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันเป็นเรื่องสากลที่มีอยู่จริงคำนี้เป็นคำที่มีอยู่จริงในทางสากลนะครับแล้วในบางอาณาบริเวณเช่นเขตแดนหรือชายแดนไทยพม่าเนี่ยมันก็มี No Man Land ด้วยเหมือนกัน นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูไล่รายละเอียดของ ของ MOU 43 นะครับที่ทำกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วก็ไปดูพื้นที่จริงนำแหล่งข่าวจากพื้นที่จริงมาดูว่าตรงเนี้ย
ครับอืม
มันเป็น No Man Land จริงไหมนะครับแต่ว่าในมุมของผมเนี่ยคือไม่ว่าพื้นที่ตรงนั้นจะเป็น No Man Land หรือเป็นอธิปไตยของรัฐไทยเนี่ยมาวันนี้ไอ้กรณีขุดคูเล็ตโดยทหารกัมพูชาแล้วทหารกัมพูชาถอยออกไปแล้วก็ไปฝังกลบเป็นที่เรียบร้อยอ่ะมันเป็นหลักฐานที่มัดกัมพูชาว่ากัมพูชาละเมิด
อืม ครับอืม
MOU 43 ก่อนนะครับหรือ ไม่ละเมิดไอ้เขตปลอดทหารหรือ No Man Land เนี่ยนะครับก็คือละเมิดอธิปไตยของไทยละเมิดดินแดนไทยนะครับตรงนี้ค่อนข้างชัด
อืมครับซึ่ง MU43 เนี่ยคือได้ระบุว่าห้ามกระทำการอะไรที่เป็นการเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศ
ใช่ครับใช่ครับมีในกรอบปฏิบัติอยู่แล้วก็มีในทางสากลคือทุกที่ในโลกอะครับถ้ารัฐคู่พิพาทตกลงกันไม่ได้เนี่ยเพื่อ
ครับแต่ ครับ ครับ อืม อืม
ลดการเผชิญหน้าทางการทหารก็ ถอยกำลังออกไปแล้วห้ามแต่ละฝ่ายมาสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆ
ครับอืม
ใช่ไหมครับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือครอบครองแล้วมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศอาณาเขตนะครับ
ครับครับซึ่งที่อาจารย์หมายถึงก็คือว่าต่อสมมติต่อให้จะยังไม่รุกล้ำดินแดนไทยก็จริงแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ไปทำสิ่งปลูกสร้างหรือไปขุดคูเลตอะไรเงี้ยก็ถือว่าละเมิดเต็มๆครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ครับทีนี้อาจารย์ก็หลายคนก็สงสัยขึ้นมาว่าที่ประเด็นพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย มันปะทุขึ้นมาอีกครั้งในช่วงนี้นะครับคือหลายหลายคนเนี่ยจะเชื่อว่ามันเกี่ยวโยงกับปัจจัยการเมืองภายใน ของแต่ละประเทศนะครับอาจารย์ทีนี้ถ้าถามอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยอะไรทั้งในฝั่งกัมพูชาเองหรือในฝั่งไทยเนี่ยที่มันผลักให้ความขัดแย้งนี้มันกลับมาบ้างครับ
เออผมคิดว่าถ้าเป็นปัจจัยในฝั่งกัมพูชาก็คิดว่านะครับ
ครับ
ชนชั้นนำของกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะฮุนมาเน่แล้วก็ฮุนเซน มีเป้าหมายที่ สูงสุดเลยก็คือการทำให้รัฐกัมพูชาได้อาณาเขตเพิ่มได้อธิปไตยเพิ่มนะครับด้วยการ พยายามจะทำให้ พื้นที่ของกลุ่มปราสาทตาเมืองแล้วก็ช่องบกสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยมีการปรับแนวอาณาเขตใหม่ ที่จะต้องมาเป็นของกัมพูชา แล้วทำให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนนะครับหรือว่าเสียสิทธิ์ในการครอบครองหรือว่าลด นะครับลดกำลังทหารหรือการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็ถ่ายถอนอิทธิพลหรือการสำแดงกำลังสัญลักษณ์ต่างๆออกไป นะครับนี่เป็นความต้องการสูงสุดนะครับของทางกัมพูชานะครับซึ่งผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับว่าถ้ากัมพูชาอยากจะได้ดินแดนก็ต้องเล่นแบบนี้ นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเขา ใช้ยุทธศาสตร์กดดันไทยในหลายมิติ ก่อนหน้านั้นก็ส่งคนขึ้นมาร้องเพลงที่ปราสาทตาเมือนธม มาวันนี้ก็มีการ ปล่อยมิวสิกตาเมือนที่รักใช่ไหมครับที่มีทหารกัมพูชาจูบหินอิฐอะไรของตัวปราสาทอะไรทำนองเนี้ยนะครับซึ่งสื่อเป็นที่เข้าใจได้ว่าหมายถึงปราสาทตาเมือนธม
ครับอืม
อะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วขณะเดียวกันเขาก็ ร้อยเรียงเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเตรียมหลักฐานอะไรต่างๆเอาไว้อยู่แล้วเพื่อทำเป็นแพ็กเกจตั้งทรงรูปคดีมาแล้วก็ยิงไปที่ศาลโลกใช่ไหมครับขณะเดียวกันเขาก็ใช้ปฏิบัติการยั่วยุทางทหารในระดับต่ำหรือระดับกลางเพื่อจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ว่า
อืม
ประเทศไทยซึ่งมีแสนยานุภาพมากกว่าเนี่ยนะครับ เป็นฝ่ายเริ่มก่อนในการลุกลานกัมพูชาซึ่งหลักฐานสำคัญที่เขาพูดเสมอก็คือทหารเขมรเสียชีวิตใช่ไหมครับ 1-2 นายอะไรเงี้ยอันเนี้ยแสดงว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันเป็นยุทธศาสตร์หลายขาเพื่อจะแสดงถึงการ ครอบครองหรือได้ดินแดนเพิ่มจากฝั่งไทยถ้าพูดแบบไม่เกรงใจตรงไปตรงมานะครับ
ครับซึ่งอาจารย์มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเป็นการวางแผนมา นานแล้ว
ครับ
ครับเป็นความตั้งใจเลยอืม
คือคนก็จะมีคนก็บอกว่าเป็นเหตุบังเอิญ
อืมอืมครับ อืมอืมครับ
นะครับแต่เราลองร้อยเรียงเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับแล้วก็ฮุนมาเนตก็ออกแถลงว่าแบบถ้าไทยอยากจะเปิดเกมกดดันเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับการปฏิบัติตอบโต้นะครับในหลากหลายเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเขาเตรียมมาอยู่แล้วนะครับแล้วสิ่งนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ต่อยอด นั่นหมายความว่าการตีความเรื่องเขตแดนให้เป็นของกัมพูชาเนี่ยนะครับซึ่งขึ้นศาลโลกมาใช่ไหมครับตั้งแต่สมัยเจ้านโรดมสีหนุกับจอมพลสฤษดิ์
ครับ
แล้วก็มาเนี่ยนะครับสมัยของนายกฮุนเซนกับทางยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ มันก็การตัดสินของศาลโลกก็เป็นคุณกับกัมพูชาหมด มาวันนี้กัมพูชาก็จะใช้กลยุทธ์การต่อยอดจากฟาวเดชั่นซึ่งเคยได้เปรียบใช่ไหมครับขยับขยายให้ศาลโลกเนี่ยตีความ
อืม
อาณาเขตต่อเนื่องจากปราสาทพระวิหารที่ทรงเขตแดนหรือทรงของผลคดีเนี่ยมันเป็นคุณกับกัมพูชา ก็ทำให้เส้นเขตแดนเนี่ยนะครับที่จะได้รับการตีความใหม่เนี่ยมันขยับแล้วขึงพืชเข้าไปที่กลุ่มปราสาทตาเมือนกับช่องบกสามเหลี่ยมมรกตก็จะทำให้เกิดการปรับอาณาเขตที่กัมพูชาได้อาณาเขตเพิ่ม ในแนวเทือกเขาพนมดงรักนะครับ
ครับถ้าเกิดสมมติเรามองว่าเป็นความตั้งใจอาจารย์ แล้วทำไมต้องตอนนี้ครับ
โอ้ก็ คืออย่างนี้แล้วกันนะครับว่าก็เตรียมการมาเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวแล้วก็ต่อยอดขยายผลจากในอดีตแต่การเปิดปฏิบัติการมันต้องดูจังหวะของรัฐคู่พิพาทหรือฝ่ายตรงข้ามว่าจังหวะไหนที่น่าจะเข้าตีได้เหมาะสมหรือว่าเปิดเกมลุกแล้วจะได้เปรียบก็ไม่มีอะไรจะเหมาะเท่ากับจังหวะเนี้ย
ครับอืม อืมอืมครับ
นะครับเท่ากับจังหวะเนี้ยเพราะว่าหนึ่งก็คือ
อืม
กัมพูชาอาจจะมองว่ารัฐบาลกับกองทัพอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับแล้วก็อาจจะมองว่า ตระกูลชินวัตรเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับกับทางตระกูลฮุนก็ถ้าเขาเปิดศึกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ เพื่อนก็คงไม่กล้าจะเล่นแรงกลับ นะครับหรือเพื่อนอาจจะช็อกตกตะลึงว่าแบบเฮ้ย
อืมครับ
เพื่อนทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ มีการยั่วยุนะครับต่อว่าประเทศไทยขนาดนี้เลยแล้วพาดมาถึงรัฐบาลไทยด้วยมันจริงเหรอมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยในเชิงสงครามจิตวิทยาเนี่ยการเข้าตีในช่วงเวลาเนี้ยช่วงจังหวะเนี้ยเป็นช่วงที่เหมาะนะครับ
อืมครับ คือพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเซนเนี่ยคือก็จะงงๆกันอยู่ <laughs> เนาะว่าเอ๊ะก็ดูสนิทกันแต่ทำไมคุณเซนถึงอาศัยจังหวะเวลาเนี้ยในการ
ครับ
อ่าในการใช้ปลุกเรื่องข้อพิพาทขึ้นมานะครับซึ่งอาจารย์ก็มองว่าเออมันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะอาจารย์
ใช่ครับ
ทีนี้แต่เรามองอีกด้านหนึ่งได้ไหมว่าแล้วการที่คุณทักษิณกับคุณฮุนเซนสนิทกันเนี่ยมันน่าจะทำให้เรามีทางที่จะคุยกันได้ มากขึ้นในเรื่องนี้ครับ
ผมว่ามันก็มีทั้งเชิงบวกเชิงลบนะครับ
ครับ
ก็คือการที่ผู้นำรู้จักกันตระกูลผู้นำรู้จักกันก็เวลามีความขัดแย้งความตึงเครียดยกสายคุยกันได้ถ้าเขาคุยกันได้ปั๊บเนี่ยเรื่องมันก็จะจบได้ไว หรือจะให้สองประเทศมาลงทุนร่วมมือทางเศรษฐกิจร่วมกันผู้นำรู้จักกันต่อสายกันก็คุยกันง่ายขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ มันก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอยากได้ผลประโยชน์ของชาติของตัวเองมากเนี่ยนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ผู้นำรัฐบาลเนี่ยก็เป็นกลุ่มพรรคพวก กับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเล่นโจมตีมาเนี่ยนะครับมันสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะไม่มีการตอบโต้ขนาดใหญ่จากอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะเป็นเพื่อนกันมีมิตรภาพที่เกรงใจต่อกันนะครับดังนั้นกัมพูชาจึงใช้การยั่วยุระดับต่ำถึงระดับกลางนะครับในช่วงเวลานี้นะครับคือเขาก็ไม่ต้องการถึงขนาดว่าเปิดศึกกับไทยโดยใช้กำลังรบแบบเต็มรูปแบบนะครับทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศแต่จะใช้การยั่วยุทางทหารจำกัดขอบเขตแล้วก็มีการยั่วยุทางโซเชียลมีเดียนะครับทางสื่อหรือว่ามีปฏิบัติการทางวัฒนธรรมอะไรต่างๆนานาประกอบกันเข้าไปจะออกมาเป็นแบบนี้ก็คือกัมพูชาใช้การ ยั่วยุและการจุดประเด็นเพื่อจะร้อยเรียงเรื่องราวเป็นการตั้งธงตั้งทรงให้มีความชอบธรรมสอดคล้องในการดันเรื่องเข้าสู่ศาลโลกนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า